สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิมพ์ชาแนลค่ะ วันนี้พิมพ์มีอโกลนีมาอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่จะมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ อโกลนีมาเศรษฐีใหม่นะคะ สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะ ต้นนี้พิมพ์ปลูกมาประมาณสามปีกว่าแล้วนะคะ ยังสวยอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ต้นเขาแข็งแรงมากๆแล้วนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ ใบเขาสวยมากค่ะ การดูแลก็ง่ายนะคะ ไม่ได้ดูแลยุ่งยากเลย สามปีกว่าแล้วค่ะเพื่อนๆ ยังสวยอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ
อโกลนีมาเศรษฐีใหม่ เป็นไม้ลูกผสมจนใบยาว ชื่อเดิมของเขาก็คือเขียวหมื่นปีนั่นเองนะคะ แล้วมีการมาเปลี่ยนชื่อใหม่ทีหลังเป็นต้นเศรษฐีใหม่ค่ะ เศรษฐีใหม่เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุยาวนานหลายปีเลยนะคะเพื่อนๆ อย่างของพิมพ์สองกระถางนี้พิมพ์ปลูกมาประมาณสามปีกว่าแล้วนะคะ ดอกของเขานะคะเขาจะออกดอกเป็นช่อนะคะ แบบช่อเชิงลด มีกาบ แล้วก็ข้างในจะเป็นดอกสีขาวนะคะ ออกตามบริเวณซอกใบ เศรษฐีใหม่นะคะ ใบเขาค่อนข้างจะตั้งตรงนะคะ เพื่อนๆ ใบยาว ปลายปลายใบเขาจะเรียวแหลมนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ อโกลนีมาเศรษฐีใหม่ มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อน นิยมปลูกเป็นไม้กระถาง วางประดับในอาคารบ้านเรือน หรือตรงที่ที่มีแสงแดดรำไร เป็นไม้มงคลช่วยฟอกอากาศ จัดอยู่ในกลุ่มว่านมหามงคลนะคะ การขยายพันธุ์มีทั้งแบบเพาะเมล็ด ตอนกิ่ง ปักชำลำต้น แยกต้น แยกหน่อปลูกนะคะ แต่โดยทั่วไปจะนิยมใช้วิธีแยกต้นแล้วก็แยกหน่อนะคะ วัสดุที่ปลูกส่วนใหญ่จะใช้กาบมะพร้าว แล้วก็แกลบดินนะคะ แล้วก็อินทรีย์วัตถุค่ะ อัตราส่วนที่ใช้ ก็จะมีกาบมะพร้าวสองส่วน แกลบดินหนึ่งส่วน แล้วก็อินทรีย์วัตถุจากปุ๋ยอินทรีย์นี่หนึ่งส่วนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แต่อย่างของพิมพ์นี่พิมพ์ใช้แค่ดินก้ามปูนะคะ ดินก้ามปูกับกาบมะพร้าวสับนะคะ เขาก็งามแล้วก็อยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆงามมากเลยนะคะ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราปลูกใหม่นะคะ ก็ ใส่ปุ๋ยละลายช้า ไปด้วยเดไปด้วยเลยได้นะคะ เพื่อนๆก็ ประมาณ ห้าหก เดือนใส่ครั้งหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ ในการปลูกนะคะ ควรใช้กระถางทรงยาวก้นลึกหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นต้นของเขาจะจะสูงหน่อยนะคะ แล้วก็ใบเรียวยาวนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายค่ะ ชอบแสงแดดรำไร แล้วก็ชอบอยู่ในที่ร่ม ที่มีแสงส่องถึงนะคะ สมมุติว่าเราปลูกในบ้านในอาคารบ้านเรือนนะคะ ก็ให้มีแสงแดดส่องถึง บางครั้งเราอาจจะแบบต้องเปิดหน้าต่างหรืออะไรเงี้ยค่ะ ให้แดดส่องมาหาเขาได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพืชที่ต้องการน้ำมาก แต่ไม่ชอบพื้นที่แฉะนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเป็นแดดร้อนจัดๆเนี่ยใบเขาจะไหม้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ลำต้นของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ต้นต้นที่พิมพ์ปลูกสองต้นนี้เขาแข็งแรงมากแล้วนะคะ ทั้งสองกระถางอะค่ะ สองกระถางนี้เขาแข็งแรงมากแล้วนะคะ พร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้แบบสบายๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องราคานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณกระถางละ ร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วแต่ขนาดและทรงพุ่มนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ น่าหามาปลูกมากเลยนะคะ เพราะเขาเป็นพืชที่เลี้ยงง่าย แล้วก็สวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากนะคะ ดูแลง่ายค่ะ แล้วก็เป็นไม้มงคลที่ แม้แต่เราฟังชื่อเนี่ยก็ชื่นใจแล้วใช่ไหมคะ คำว่าเศรษฐีใหม่เนี่ยใครๆก็อยากจะเป็นนะคะเพื่อนๆ ลองสรรหาลองลองหามาปลูกนะคะเพื่อนๆ อย่างน้อยเราก็ได้ความรู้สึกสบายใจสดชื่นเวลาที่เราได้มองได้ดูได้ดูแลเขาได้รดน้ำเขาอะค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปค่ะ ฟ้าพิมพ์ชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ